สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ
วันนี้เราก็จะมา ซื้อโดนัทนะครับ
เอาไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ครับ ไม่รู้จะเลือกโดนัทอันไหนดีนะครับท่านผู้ชม มีโดนัทอันไหนบ้างอะ
จะเอาอันไหน เอารวมไหม เอาเท่าไหร่
เอา 20เพราะว่ามี70
มี70ซื้อ20เองเหรอ เฮ้ย
มันมีเพลงอสมทด้วยนะ เป็นสถานีส่งคืนแหลงใจเป็นสถาใจส่งใจให้คนท้อ เคยฟังไหม เคยไปร้องเพลงที่ราชานุกูลด้วย
ทำไมรู้จักเพลงแก่จัง
เพลงสถานีสถาใจ
ทำไมรู้จักเพลงแก่จัง
ไม่รู้ นี่มีไม้ด้วยเหรอ ไม้ติดปกเสื้อ ไม่มีขาตั้งกล้องเหรอ
มีปะ ไม่มีเหรอที่บ้านไม่มีขาตั้งกล้องเหรอ
มีแต่พังแล้วต้องซื้อใหม่ ซื้อใหม่ใน Lazada โอ้โหราคาต้อง100 กว่าบาท
ขอตังค์แม่
300 กว่านี่ตังผมเนี่ย
อันไหน
ไอ้ขาตั้งกล้องไอ้เนี่ย
พอเหรอ20อ่ะเดี๋ยวต้องมาซื้อเก่งอีกกลับบ้านยังเนี่ย
พ
ซื้อเสร็จกลับบ้านเลยไหม
อยังต้องส่งอาหารก่อน พอดีเพิ่งตื่นนอน
เพิ่งตื่น
ใช่ตื่นสายอะ
ไม่สายเย็นแล้ว ตื่นแล้วด้วยเนี่ย
ไม่ตื่นตั้งสายตั้งแต่4 โมง นี่ครับท่านผู้ชมสามารถมาซื้อได้นะครับ
อยู่ไหนบอกเขาด้วย
หมู่บ้าน ปีชาอะไรนะ10ครับผม
20ครับขอบคุณครับ
นี่ครับทุกคนซื้อแล้วนะครับ
ผมกินทุกวัน
กินทุกวันนะครับทุกคน เนี่ยครับ ก็มีอันนี้ด้วยนะครับทุกคน
สวน
ใช่ครับ โอเคครับผมครับ ไปแล้วครับ
น่าจะได้ ก็ดูจากเต็นท์ใน เต็นท์ยุรา ใช่ เต็นท์ยุรามันน่าพอดีนะมันน่าจะลงตรงนี้พอดีเลย
แป๊บหนึ่งนะครับ
มากลางตรงนี้ ก็ได้ มาข้างหลังได้
เนี่ยครับทุกคน นี่ครับ ลุงครับซื้อไก่หน่อยครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอแล้ว
โอ้ถ่ายคลิปวิดีโออีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ เมื่อวานไม่ถ่ายลืมถ่ายครับ
ถ้าลงวันหนึ่งจะได้เงิน
ช่วงนี้อยากมีผู้ติดตาม 5,000 คนเนี่ยครับ
โอ้มีคนติดตามกี่คนแล้ว
4,960 ครับ
โอ้ยเยอะจังเลย
ไม่รู้จะเลือกอะไรดี โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวเลือกก่อนนะท่านผู้ชม อ่ะ ลุงเอา3ไม้ แล้วก็ข้าวเหนียว2
เหลือสามเหรอ
ใช่ครับ ไม่รู้ตังค์พอหรือเปล่า
เท่าไหร่นะ ที่
มี40 บาทครับ มี40นะท่านผู้ชม
เออดังเหมือนคลิป
ใช่ ดังเหมือนลุงโทนี่เหรอ เชื่อ เคยดูช่องนั้นด้วย ช่องเมย์ นะครับซื้อเสร็จแล้วนะครับทุกคน